ครับสวัสดีวันที่ เก้า ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อู่ช่างเอ็มคาดติดรถไถอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตในส่วนของงานล็อต ต้นเดือนธันวาคมนะครับที่เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ตัวนี้ตอนแรกลูกค้าจะมารับเองนะครับเป็นติดผานรถไถฟอร์ดโครงผาน ซี เอ็ม ที นะครับลูกค้าอยู่จังหวัด ชัยนาทนะครับก็เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะครับก็จะได้ส่งพร้อมกันกับล็อตนี้ครับนี่ อ่าแล้วก็คูโบต้าสามสิบสองแรงนะครับอ่าลูกค้าอยู่จังหวัดอ่า ฉะเชิงเทรานะครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือจังหวัดปราจีนบุรีนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะครับเมื่อวานแกโทรหาผมอยู่นะครับบอกว่าช่างตอนนี้ผมไปไถไถแปลงไร่รอแล้วนะครับเหลือรอแค่คาดนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวส่งพร้อมกันกับล็อตล็อตที่ผมกำลังขึ้นงานนะครับวันนี้น่าจะได้ทำสีนะครับ เตรียมส่งให้กับลูกค้านะครับส่วนวันนี้นะครับจะประกอบตัวนี้ครับตัวคาดติดโรตารี่รถไถตัวนี้เป็นของคุณประภาสครับ อยู่ที่ตำบลทุ่งสโตกนะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับตัวนี้ก็คุณประภาสนะครับจะ สั่งเป็น option เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวปีกนะครับที่เพิ่มมาสองฝั่งนะครับแบบนี้ครับนี่ แล้วก็ตัวฟันนะครับลูกค้าก็ confirm มาบอกว่า ช่างฟันเนี่ยผมอยากได้เป็นแนวเดียวกันกับตัวแม่คาด นี่ครับตัวฟันลูกค้าก็อยากจะได้ตัวเป็นแนวเดียวกันกับตัวแม่คาดปกติแล้วถ้าผมทำแบบนี้ก็จะใส่เป็นฟันเล็กลงมาอีกนะครับอ่าแต่ลูกค้าก็อยากจะได้แบบนี้นะครับก็จัดให้ได้แล้วก็ปีกเพิ่มมาฝั่งซ้ายอีกหนึ่งฝั่งนะครับนี่ อ่าแล้วก็ขาก็จะเป็นเซตรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งเราจะดามด้านในให้ด้วยเห็นไหมครับดามด้านในเป็นเหล็กสองชั้นแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นงานที่เราตัดเลเซอร์เหมือนกับติดผานนะครับเหมือนกันเลยนะครับอ่าตัวที่อ่าติดโรตารี่ก็จะเพิ่มมาก็จะเป็นตัวเพจแล้วก็ตัวแขนกลางที่เพิ่มมาอีก นะครับก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะได้ประกอบแล้วก็ทำสีให้แล้วก็น่าจะได้ส่งวันพรุ่งนี้นะครับผมก็เป็นของคุณประภาสนะครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับลูกค้าก็โทรหาผมแล้วนะครับเป็นของ อ่าคุณพ่อ อ่าคุณพ่อ ครับคุณพ่อบุญมีนะครับเป็นของคุณพ่อบุญมีอยู่ที่ ตำบลหัวฝายนะครับอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับของคุณพ่อจะเอาเป็นชุดขาพร้อมติดตั้งนะครับตัวนี้ติดกับคูโบต้า แอล สี่สิบเจ็ด แรงนะครับนี่เป็นเซ็ตขาพร้อมติดตั้งนะครับ พร้อมติดตั้งยังไงก็คือ ลูกค้านะครับมีคาดอยู่แล้วนะครับมีคานตัวเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขานี่เสียศูนย์นะครับขาชำรุดไปแล้วนะครับอยากจะได้ตัวขา เป็นรุ่นใหม่จากอู่ช่างเอ็มนะครับเป็นงานซับงานดามนี่ครับ ผมบอกเลยงานเชื่อมแบบ